จิวะยาประจำบ้านติดบ้านไว้เผื่อฉุกเฉิน เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะยกระดับสมุนไพรไทยให้มีคุณภาพ ปลอดภัย น่าเชื่อถือ และสามารถหาซื้อได้ง่ายค่ะ แม้วิทยาการทางการแพทย์จะก้าวหน้า แต่ผลข้างเคียงเรื่องการใช้ยาในแผนปัจจุบันยังส่งผลอยู่มากและไม่ลดลงเลย จิวะเฮิร์บจึงได้เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะยกระดับภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ให้สามารถผลิตยาที่สามารถวางขายได้ในทุกๆร้านค้าทั่วไทยอย่างถูกกฎหมาย และที่สำคัญอยู่บนองค์ความรู้ของการแพทย์แผนไทย เช่น ยาแก้ท้องเสียจิวะเฮิร์บที่สามารถแก้ท้องเสียลดอาการปวดท้อง และไม่ส่งผลให้ท้องผูก ยาแก้ปวดเมื่อยที่ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร และยาแก้ผื่นคันที่ทานแล้วไม่ง่วง สามารถทำงานได้ขับรถได้ไม่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่จิวะเฮิร์บทำมีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ และยังเพิ่มรายได้ให้กับภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม แต่ความภาคภูมิใจมากกว่านั้นก็คือ การได้ลดปัญหาด้านสุขภาพ ซึ่งสามารถลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาเคมีได้ เพราะเรามั่นใจว่าสมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ